เอาละฮะขอต้อนรับเข้าคุณผู้ฟังนะฮะเข้าสู่ Mellow 97.5 นะฮะอยู่ด้วยกันแบบนี้ครับกับ Idol Playroom นะฮะแล้วก็หนึ่งเพลงเพลงนี้ที่เปิดต้อนรับเทศกาลแบบโอ้โหเพิ่งผ่านมานะกับเทศกาลแห่งความรักเทศกาลแห่งวาเลนไทน์นะครับก็เลยจัดเพลงนี้ให้นะของวงเทลนะฮะขอแค่เธอบอกมา Are you ready แค่คุณ Are you ready ฮะเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้ทันทีครับผมนี่ อีกหนึ่งซิงเกิลดีๆนะฮะจาก2หนุ่มวงเทลนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะครับแน่นอนเมื่อวานหลายคนน่าจะเจอกับบรรยากาศแห่งความรักนะครับโซเชียลนี่ความรักเต็มไปหมดเลยนะวันนี้เลยอยากจะพาคุณผู้ฟังทุกคนนะมาทำความรู้จักกับอีก2หนุ่มวงเทลนะที่เป็นคนที่โอ้โหถ่ายทอดอารมณ์เพลงรักออกมาได้อย่างแบบ ใครที่แบบยังจมปักกับรักเก่านะฮะเริ่มต้น move on ไปเจอคนรักใหม่ๆกันดีกว่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับเพลงเพลงนี้กันด้วยนะฮะเอาล่ะนะฮะ Special Talk กันเลยดีกว่านะฮะเริ่มต้นชั่วโมงแบบนี้สัมภาษณ์พิเศษแบบนี้ครับพี่โด่งนะฮะขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับรวมไปถึงศิลปินนะฮะวงเทลนะครับเข้ามาเยือนรายการ Mellow 97.5 สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
มาแล้วมาแล้วเอาละฮะเดี๋ยวเราจะให้2หนุ่มวงเทลนะครับทักทายแฟนๆที่
ับ
Mellow 97.5 รวมไปถึงรายการ Idol Playroom แนะนำตัวกันหน่อยครับเชิญครับ
ครับผมชื่อพลจังนะครับเป็นปัจจุบันเขียนเนื้อเพลงครับแล้วก็เป็นร้องนำครับตำแหน่งร้องนำ
โอ้ยเพลงนี้ฟังแล้ว
ครับสวัสดีครับ อ้าว <laughs> ผิดจังหวะซะเลย
ได้ครับได้ครับเชิญก่อนฮะ
เออ <laughs> สวัสดีครับผมแทนไทยครับผมทำดนตรีครับแล้วก็เล่นกีตาร์ครับแล้วก็ร้องตามครับ
แทนไทยกับพลจันทร์นี่รู้จักกันมานานหรือยังฮะก่อนที่จะมาทำซิงเกิลครับ
นานแล้วครับจริงๆก็ประมาณ8 ปีก็8 ปีประมาณนี้ครับ
ครับผม โอ้อย่างนี้เดี๋ยวพี่หลงถามนิดนึงก็คือพวกคุณเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาทำซิงเกิลร่วมกัน
ใช่ครับเรียนที่เดียวกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวคนนึงแบบว่า ทำทำนองคนนึงแต่งเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มารวมตัวกันตั้งแต่สมัยเรียนชอบดนตรีแนวเดียวกันได้ไหมครับสองคนเรา
จริงๆถ้าตอนเริ่มต้นเล่นดนตรีของทั้งคู่นะฮะยังไม่ได้ชอบแนวเดียวกันเท่าไหร่แต่ว่าพอเหมือน
ครับ อืม
พอโตมาเรื่อยๆอะครับก็เริ่มแบบมีอะไรใกล้เคียงกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนมีจุดตรง
อื ม
ใช่
กลาง
อืมอืมอืมนะครับ
ใช่ครับผม
มีความรักเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีดนตรี สไตล์หรือคล้ายคลึงกันอะไรอย่างเงี้ยถามก่อนที่ไปถึงเรื่องเพลงเพลงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างกับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ <laughs> สองคนไปฉลองปาร์ตี้วาเลนไทน์กันที่ไหนมาครับ
ก็ ก็ผมอยู่บ้านเลยครับ
โอ้นี่ป้องกันโควิดครับผมดีมากครับไม่ออกไปไหน <laughs> ไม่งั้นออกไปเที่ยวต้องตรวจ
แต่คิดว่าออกไปแล้วจะคนเยอะเหมือนกันคือไม่รู้ว่าแบบไม่อยากไปแย่งกินแย่งเที่ยวเลย
เออ เออนะนะนะก็จริงเพราะว่าอะไรนะกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าถ้าเกิดออกไปไหนต้องอย่าลืมตรวจ
<laughs>
ATK ด้วย ATK ที่ห้องหมดพอดี
อ้าวเหรอฮะ
อ่า
ผม
อ๋อจมูก
ไม่ซื้อ ATK ละกันยอมไม่ไปเลย
พังพอดีครับออกทุกวัน อืม
<laughs> แล้วของเราเป็นยังไงบ้างฮะกับบรรยากาศ ช่วงของความรักแบบนี้พร้อมกับเพลงของคุณผมว่ามันเปิดได้ในช่วงวาเลนไทน์เลยนะ รู้สึกเหมือนพี่โด่งไหม
ใช่ครับจริงจริงๆเราสองคนตั้งใจ
อืม
ปล่อยเมื่อต้นเดือนเผื่อว่าช่วงวาเลนไทน์จะเป็นเพลงที่แบบตรงใจใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมนะครับเพลงนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ฟังนะฮะคุณผู้ฟังครับเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราใช้คำนี้ได้ไหมบางทีแบบความรักเก่าๆเนี่ยเราควรจะ move on เริ่มต้นใหม่ในช่วงวาเลนไทน์ปีใหม่ๆแบบนี้ใช้ได้ไหมฮะกับเพลงของพวกคุณ
จริงๆก็คิดว่าได้นะครับผมว่าผมคิดว่าอ่ะโอเคจริงมันไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นมันวันไหนมันก็ได้แหละ
เออ อา เออเออ
แต่แค่รู้สึกว่าพอมันเป็นช่วงวาเลนไทน์บรรยากาศมันจะแบบ มันจะทำให้เราสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราแบบ
เออ
ผมมีความรักครั้งใหม่หรือยัง
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็น จังหวะเวลาที่ กำลังเหมาะสมพอดีกับการที่เราจะแบบmove on ดีกว่าว่ะอะไรเงี้ย
อะฮะอะฮะแล้วใน
ซึ่ง เราว่า
แทนไทยล่ะฮะเชิญครับ
ครับผมเราว่าช่วงวาเลนไทน์มันเป็นจุดเปลี่ยนครับ
เชิญฮะอือฮึ อืม
มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนจุดที่เราจะเหมือนคนที่แอบรักก็อาจจะมาสารภาพรักวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับ
อืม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 
คนที่จะ อยากจะ get over ก็อาจจะอยากเริ่มใหม่ในวันวาเลนไทน์อะไรแบบเนี้ยครับซึ่งมันก็เลยจะตรงกับ
ครับ
เพลงของเราตรงที่ว่าเพลงของเรามันเหมือนเป็นเพลงตั้งคำถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าแบบ
ครับ
จะไปด้วยกันไหมอะครับขอแค่บอกมาว่าจะไปด้วยกันเดี๋ยวทำให้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเหมือนใช่มันก็เลยเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนว่าเออถ้าจะไปจะไปหรือไม่ไปถ้าไปก็จะได้มี
อา นี่ ครับ
Happy Valentine ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮเหมือนประมาณแบบ
อืม
Are you ready แล้วผู้หญิงบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลย Let's go เลยดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลยดีกว่านะอย่างงี้เดี๋ยวเรา
<laughs>
ใช่
ให้
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราให้พลเนี่ยพูดถึงเพลงเพลงนี้หน่อยนะฮะขอแค่เธอบอกมาเนี่ยคุณได้แบบแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้มาจากอะไรฮะเชิญคุณพลครับ
ครับจริงๆก็เป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องของตัวเองนี่แหละฮะ
อืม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 
แต่ว่าหมายถึงว่าเรื่องของเราเริ่มต้นมามันก็ไม่ได้ happy นะ
ครับผม
เราแค่เหมือนมาอยู่เป็นจุดที่แบบเป็นจุดคนใหม่
อา
คนใหม่ที่เข้ามา
อะฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บเหมือนเขาก็เหมือนคุยกับเราไปเป็นเดือนละ
อืม
ก็แต่ว่าก็เหมือนกลับมาบอกเราว่า เออ ในวันที่อะไรอะไรมันดูซีเรียสขึ้นเนี่ย เขาเพิ่งรู้สึกว่าเขาลืมคนเก่าไม่ได้นะ
อื
อ่า
ม
ผมก็ เอาละ
เออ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 
เอาไงอ่ะ
เออเออ
แต่พอดีแบบเราดันไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า สามารถแบบน้อยใจไปเลยอย่างเช่นแบบ
อืม
เอ้า เออเหมือนว่า <laughs> อย่างนั้นเราก็หนีดีกว่าหรือว่าทำไมเธอไม่จัดการตัวเองก่อนมาเจอเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้นนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เราก็เป็นประเภทแบบอดีตก็คืออดีต
อืม
เอางี้ละกัน จะกลับไปไหมอ่ะ
เออ
เขาก็บอกว่าอ๋อไม่กลับ ไม่กลับแน่ๆแต่แค่ลืมไม่ได้ก็ว่าอ๋อโอเคได้เอางี้
อืมอืมอืม
ก็ไม่ต้องลืม เริ่มใหม่เลย
อืมโอ้ยโอ้โฮ
ช่างมันอะไรเงี้ย
เออๆๆๆคือไม่ต้องลืมความรักครั้งเก่าด้วยแต่เหมือนกับว่าลองเปิดใจเริ่มต้นใหม่กับผมดูอีกครั้งอ๋อ่
อืมพอ เปิดใจดีกว่า ใช เพราะเดี๋ยวเวลาผ่านไปผมว่ามันก็คงค่อยๆอ่ะเพราะแบบโอเคเรามาเจอเขาในวันที่เราพร้อม
อืม ครับ
แต่ว่ากว่าเราจะพร้อมเราก็ไม่ได้มีใครไปเลยเป็นแบบหลากหลายปีมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้าใจว่าการลืมอ่ะมันต้องใช้เวลาอยู่แล้ว
ครับ อืม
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 มันก็เลย
เราก็เลยเข้าใจเขามากกว่า
เออไอ้ตรงจังหวะที่คุณเริ่มเข้าใจความรู้สึกของตัวคุณเองและเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคำว่ารักนะฮะที่อยากจะให้เขา move on ต่อไปหรือเปิดโอกาสเราต้องใช้คำว่าเปิดโอกาสต่อไปมันก็เลยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการทำเพลงเพลงนี้ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
อืมนี่ในมุมของพลจันทร์นะฮะแล้วในมุมของแทนไทยล่ะฮะเราทำอะไรกับเพลงเพลงนี้บ้างครับ
ใช่ครับผม ก็จริงๆผมทำดนตรีทั้งหมดเลยครับผม
อืมอืมอืม็
ก ถ้า พอ ถ้าได้ลองฟังดูมันจะเป็นเราอยากทำให้ดนตรีเพลงนี้มันมีความสนุก
ครับครับ
มันมีแบบมีจังหวะให้ได้โยกหัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรามาตีความ
เออ
inner ที่พลจังแต่งมาว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เขาบอกว่าขอแค่เธอบอกมาว่าอยากจะลืมคนนั้นเดี๋ยวฉันจะสร้างเรื่องราวใหม่ๆให้เลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันดูใจสู้มากเลย
เออ
มันเลยกลายเป็นดนตรีที่สนุกสนานแบบนี้แต
เออ่
เราว่าในความใจสู้อ่ะมันก็ยังมีความหวั่นใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ
อือฮึ
เราถ้าเขาแต่ถ้าเขาไม่บอกถ้าเขาบอกมาว่าไม่เอา
เออ
ล่ะอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาขอจะเลือกคนเก่า
ถ้าเขาบอกมาว่าเอ้ยเรายังลืมไม่ได้เราขอเวลา
<laughs> เออเออเออ
มัน ก็เจ๊งเหมือนกันก็เลยใส่ความหวั่นใจความตุ้มตุ้มต่อมลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออเออเออมันก็เลยออกมาเป็นทำนองแบบสไตล์นี้แต่พอพี่หลงดูมิวสิกวิดีโอเนี่ยให้มันเหมือนแบบโอ้เป็น
ใช่ครับ
Street Fighter เหมือนกันนะ <laughs> มีแบบว่าบาร์
ใช่
โอ้
มีแบบบาร์พลังอะไรอย่างงี้มีต่อสู้ fighter เอ้ยนึกถึง Street Fighter เหมือนกันพอได้เพลง
บอกได้เลยพี่
เออ พอได้เพลงเสร็จแล้วแล้ว
บอกได้เลยว่าอย่างมันพี่
เออแล้ว MV เนี่ยมันเป็นยังไงต่อมาฮะใครเป็นคนคิดครับใครเป็นคนวาง รูปแบบมิวสิกวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาครับ
คือตอนนั้นเรา
คืออย่างนี้ครับพี่
อืม
อ้าวแย่งกันพูดอีกแล้วเน็ตกูช้า
อ่ะพลจันทร์ก่อน
ไม่เรา
หรือเปล่าเนี่ย
พล
เริ่มที่เราแล้วกัน
จันทร์ก่อนอ่าฮะ
คือเราเนี่ย ทำเพลงเสร็จมาระยะหนึ่งแล้วครับแต่ว่าเหมือนพอจังหวะที่เราจะได้ปล่อยเพลงนี้จริงๆอ่ะ
ครับ อืม
ผมก็จะคุยกับแทนแหละว่าจะมี MV ไหมหรือไม่มีถ้ามีทำแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมฮึ
แล้วทีนี้เหมือน แทนกับเติร์ดทิลลี่เบิร์ดนะฮะ
ครับอ๋อมีเติร์ดมาร่วมกำกับด้วยอือฮึอืม
เขานักร้องนำเนี่ยเขาสนิทกัน ใช่คือเขาสนิทกันแทนก็เลยเอาเพลงเนี้ยไปปรึกษาเติร์ดเลยว่า
อืม
ทำภาพยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึแล้วเติร์ดทิลลี่เบิร์ดเขาเลยบอกว่าเอาแบบ Street Fighter ป่ะล่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะ
ใช่
ได้ไหมแทน
คือเติร์ด ก็คิดหมายถึงกลับไปคิดมาแล้วเอาไอเดียกลับมาขาย
ครับ เออเออ
ว่าเป็นแบบเป็น Street Fighter ไหมเป็นแฟนใหม่กับแฟนเก่าสู้กันไปเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็แบบเฮ้ย
เออ เออ อุ้ยเออเออ
เป็นไอเดียที่ใหม่มากแล้วเราก็ชอบมากหมายถึงส่วนตัววงสองคนเราก็ชอบมากอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วเฮ้ยแต่มันจะถ่ายยากหรือเปล่าวะ
ครับ อือ ฮึ อืม อืม อืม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 
มันจะทำยังไงนะเอ๊ะในช่วงโควิดอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็
ครับ
ออกมาเป็นอย่างที่เห็นครับผ่านมาได้ครับผมถือว่า
อ่า
ลากเลือดอยู่เหมือนกัน
เออโอ้ถ่ายเลยแล้วในมุมของพลจันทร์เองอ่ะมิวสิกวิดีโอตัวนี้คุณถ่ายทำกันยากไหมเออยากไหมแต่นางเอกเซ็กซี่นะนางเอกดูเป็นแบบโอ้โหเซ็กซี่มาเลยดูแบบต่อยต่อยต่อยเก่งๆด้วยเป็นไงบ้างครับพลจันทร์ฮะของคุณ
<laughs>
ใช่ จริงๆก็ คือถ้าเกิดคิดภาพตอนแรกเลยรู้สึกทุกอย่างจะยากมาก
เออเออเออ
แต่พอดีว่าเราโชคดีก็คือมีแบบทุกคนจริงๆทุกคนใน MV คือเพื่อนนะครับไม่มีใครที่แบบ
ครับ อ๋อ
ไม่รู้จักแล้วมาช่วยเลย
เออเออเออ
จะเป็นแบบเพื่อนและรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เขาแบบดึงกันมา
ครับ อืม
เราแบบอย่างนางเอกสองคนนั่นก็คือเหมือนเป็นแบบทีมแดนซ์ของละครนิเทศจุฬาอยู่แล้วมาก่อนอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะฉีกขาได้แบบ180แบบ
ครับผม อืมอืม <laughs> ดู
หมายถึงว่า
ใช่
การ
ว่าแล้วทำไม acting แต่ละคนดูเหมือนเป็นมืออาชีพเลยทีเดียวที่แท้เป็นแบบเด็กจากนิเทศจุฬามา
ใช่การต่อสู้เหล่านั้นมันก็เลยแบบ
เออฮะ
ใช่ครับ
คือตอนแรกเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงใครมันจะไปบู๊กันแบบนั้นต่อให้เราได้
อืมอืม เออ
casting นักแสดงที่แบบโอเคหน้าตาถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยแต่ใครมันจะไปเตะสูงถีบกันอะไรได้อย่างนั้นวะอะไรเงี้ยจนแบบพอได้เพื่อนมาช่วยอ่ะเขาก็หาจนเจอว่ามันมีคนที่ทำได้แล้ว
ครับ เออ
ใช่ครับ
ก็คือคนใกล้ตัวเรานี่เองแค่เราแบบไม่ได้นึกถึงอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหนิเทศจุฬาปรบมือ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่เป็นอุตสาหกรรมในคณะนะฮะเอาเพื่อนที่รู้จักกันนะครับตอนแรกนี่คือถ้าเกิดไม่ได้สัมภาษณ์พวกคุณเนี่ยผมนึกว่าคุณไปเอาคนที่เป็นนักแสดงมาเล่นกันอยู่แล้วนะเพราะว่า acting เนี่ยดูเหมือนเป็นแบบผ่าน MV มาเยอะแล้วอะนะฮะแล้วบรรยากาศทั้งหมดที่อยู่ใน
อ่า
MV นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรู้จักที่ไปดึงตัวเขามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วของแทนไทย
ใช่ครับผมก็
ใช่
เองนะครับ
เป็นเพื่อนในคณะครับผม
แทนไทยเองนะฮะหลังจากที่เราถ่ายทำเสร็จแล้วเราได้มีโอกาสปล่อย MV ตัวนี้ไปแล้วมีแฟนๆเนี่ย feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างแทนไทย
โอ้
อืม
ก็จริงๆพอ เราทำกันอย่างแบบกลั่นมากเลยทีเดียวก่อนที่จะปล่อยนะครับเพราะว่ามันด้วยเวลาที่เราอยากปล่อยก่อนวาเลนไทน์ด้วยครับ
อืม ครับ
พอเราถ่ายปุ๊บเราก็ต้องรีบรีบตัดรีบอะไรเรียกได้ว่ากลั่นมากแล้วพอ ปล่อยปุ๊บนาทีสุดท้ายเหมือนทำในสุดท้ายเสร็จกดปล่อยไปปุ๊บแล้วแบบมันเหมือนโล่งอะครับ
อ๋อ
<laughs> ซึ่ง feedback ของเพื่อนๆแฟนๆเพลงที่ตามเราก็
ครับ
ถือว่าดีเลยครับทุกคน happy มากทุกคนดูแล้วแบบ
อา
enjoy มากครับแต่ว่า
อา
มันก็จะมี
แต่ว่า
feedback ของการตีความ
อืม
ที่ต่างออกไป
อ๋อ
เราอะตั้งใจให้เพลงเรามันเหมือนเป็นเพลง กึ่งเพลงรักว่าแบบขอแค่เธอบอกมาเราจะAre
อืม
you ready ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงให้กำลังใจ
เราก็พร้อมจะเสิร์ฟความรัก เหมือนเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟความรักกลับคืนไปให้คุณทันทีเออแต่อีกมุมหนึ่งเขาตีความยังไงอือฮึ
ใช่ ใช่แต่ ใช่คือแต่พอ
ก็ หลายคนเขาก็ ตีความไปเป็นเพลงเศร้าฮะ
อืม
ใช่ครับ ใช่คือเหมือน
<laughs> เพราะมันลืมความรักเก่าไม่ได้ไงเออ
พอมี ใช่เหมือนพอมีแบบ พี่ๆน้องๆในเพจ Facebook หลายๆเพจเอาไปลงอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออ
มันก็เลย แล้ว เห็นคอมเมนต์ที่มาเม้นหลายๆคอมเมนต์คือบางทีเป็นคอมเมนต์แบบ
อา
หัวใจแตกอะครับ
อา
<laughs> อกหักหรือเป็นแบบหัวใจสีดำหรือเป็นแบบ
อา
หัวใจบาดเจ็บ
ร้องไห้เป็นอีโมจิร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะตีความว่า
ครับ
เหมือนพอเรามาคุยกันแล้วเราก็สรุปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเศร้าต่อเมื่อ
อืม
ประสบการณ์ร่วมของเขาอ่ะ
อืม
มันไม่ดีเขาไม่
อืม
ready กับเราอะครับ
อืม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  อืมเขาไม่พร้อมที่จะ
ใช่
move
พอ
ไม่พร้อมที่จะ
เขาไม่ ready
move on ไปกับเราอือฮึ
ใช่เหมือนเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วพอเขาฟังเพลงนี้มันเลยรู้สึกแบบ
ครับ
เศร้าลงไปมากกว่าก็เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับเราเหมือนกันครับ
อืม อ
อืมื
มโอ้โฮถือ
ใช่ คือของแทนเนี่ยยังลากผ่านๆครับ
ครับ
เรื่องคอมเมนต์แต่ว่าผมชอบอ่าน
คือ อืมๆๆๆคุณชอบอ่านคอมเมนต์เหรอครับ
มันก็มีคอมเมนต์แบบแบบอย่าไปอยู่เลยความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะมันเหนื่อยนะ
เอ๊ย
<laughs> แล้ว แล้วเหมือนกับมันมีท่อนที่แบบเขียนว่าจะสร้างเรื่องราวใหม่ๆด้วยกันเลย
ครับ
มีความเมนต์สร้างแหละไม่สร้างอ่ะไปแหละ แต่แบบ เฮ้ย ทำไมโหดร้ายจังวะ
เออเฮ้ยเฮ้ยแต่เท่าที่พี่โด่งฟังนะฮะรวมไปถึงคุณผู้ฟังที่ตอนนี้ฟังอยู่วิทยุ 97.5 ของเรานะเพลงเนี้ยบางคนเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่แทนไทยบอกใครที่เกิดอยู่ในมุมที่สวีทอยู่อาจจะตีความไปว่ามันเป็นเพลงรักของเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่เคยผ่านประสบการณ์อกหักมาคุณดูเนื้อหาเพลงนี้คุณก็อาจจะตีความไปได้แบบ dark หรือว่าหม่นๆหรือเศร้าๆกับความรักครั้งเก่าก็ได้เฮ้ยมันเป็นเพลงที่สามารถอยู่ที่ประสบการณ์ของคนคนนั้นในการตีความถูกต้องไหมครับพลจันทร์ฮะ
ใช่ครับ
อื
<laughs> ถูกต้องครับ
มเออมันเป็น
ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น <laughs> ใน
<laughs> เฮ้ย
มันเป็นเอง
ตอนแรก
เฮ้ยแต่ผมว่ามันก็ดีนะแล้วแต่คุณผู้ฟังว่าเขาจะตีโจทย์เพลงนี้ว่าเพลงนี้เหมาะกับคุณในด้านมุมแห่งความรักหรือเปล่าหรือว่าลืมคนรักเก่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วทั้งสองคนเขาบอกว่ามันคือเพลงที่อยากให้ทุกคนเนี่ยคุณเนี่ยพร้อมหรือยัง Are you ready หรือยังที่จะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาล่ะ MV ได้ดูไปแล้วนะครับมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายทำกันมานะครับแล้วตอนร่วมงานกับพี่เติร์ดเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ อยากรู้จังเลยตอนร่วมงานกับเติร์ด Tilly Birds สนุกยังไงบ้างเบื้องหลัง
โอ้บอกเลยว่า
น่าจะเรียกว่าคุ้นเคย
คุ้นเคยกันอยู่แล้วอื
<laughs>
ม
แต่บอกเลยว่ามันมากครับ คือจริงๆอะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อืม
เป็นเพื่อน
อืมอืม
hang out กันอยู่แล้วเลยครับแต่ว่าพออันเนี้ยเป็นงานที่ได้มาทำงานด้วยกันอย่างแบบ
อืม
จริงจังที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับผม
ครับ ครับ
ซึ่งบอกเลยว่ามันมาก เพราะว่า
อืม
ในทุกขั้นตอนเราก็ได้คุยกันแบบ back and forth มาตลอดว่าแบบเอ้ยเอาอย่างงู้น
ครับผม
เอาอย่างนี้ เอ้ย ท่านี้ท่านี้
อ๋อ
มีแบบ จริงๆมีผมดึงเพื่อนผมที่เป็นแบบเรียนคาราเต้มาเพื่อมาช่วยเรื่อง choreo แบบ
แอค เออ
คิดท่าต่อสู้กันด้วยอะไรเงี้ยครับ
ออกแบบภาพต่อสู้อ๋ออุ๊ยชอบ
ใช่ก็เลยได้ work กันใช่
บรรยากาศมันสนุก เออเพราะมันเป็นพวกคุณ
ใช่บรรยากาศมันสนุกมากก็เลย
บรรยากาศกองถ่ายมันเป็นเพื่อนๆทั้งหมดด้วยไงมันเลยสนุกกับเบื้องหลังการถ่ายทำ
ใช่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าโหดอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างวันจริงที่
อืม
ไปออกกองกัน มันก็เป็นลานกว้างๆแดดโอ้โห
อืม
แดดเผา คอคือดำหมดเลยครับ
อือหือ
ใช่ครับผมก็ถือว่า
อืม
มันอยู่ครับ แต่ว่า โหดใช้ได้อยู่ครับ ทุกคนก็อย่าง
<laughs>
เพื่อนๆนักแสดงก็ถือว่าแบบมีช็อตที่จะต้องนอนลงไปตรงพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่ามันอยู่ฮะ
ครับ เออ นะฮะที่เราได้เห็นกันแบบประมาณ3 นาทีครึ่งนี่ฮะจริงๆเขาถ่ายกันแบบทั้งวันเลยถูกต้องไหมฮะน้องๆถ่ายทำกัน
เต็มวัน
เต็มวันเลยเอาละฮะอยากให้ทุกคนนะครับลองไปฟังเพลงนี้ลองไปดูเพลงนี้ครับขอแค่เธอบอกมา
ใช่ครับ
Are you ready จากเทลนะครับเดี๋ยวจะให้แทนไทยกับพลจานะฝากถึงซิงเกิลนี้กับแฟนๆที่ตอนนี้ฟังคลื่นวิทยุของเราหน่อยดีกว่ารวมไปถึงทางแฟนเพจของ Mellow 97.5 ด้วยฮะเชิญพลจันทร์ก่อนเลยฮะฝากเพลงนี้หน่อยครับพลจันทร์ครับ
ครับก็สำหรับเพลงนี้นะฮะเราสองคนตั้งใจทำมากๆนะครับก็คิดว่า
อือฮึ
อยากให้เป็นเพลงที่สามารถแทนใจหลายๆคนได้
ครับ
เพราะเรารู้สึกว่าเรื่องที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ย การพูดเป็นคำพูดเนี่ยมันอาจจะลำบากแต่ผมเชื่อว่าพอมันเป็นเพลงแล้วมันคงจะเป็นการสื่อสารที่ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดใครที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินเพลงนี้เรารู้สึกว่าตรงกับตัวเองเนี่ยก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับขอแค่เธอบอกมาจากวงเทลนะฮะขอได้ที่
อืม ครับผม อืม อืม
Mellow 97.5 ด้วยนะครับ
นี
ฮันแน่ โอ้ยเอาใจเต็มที่
ดูกันได้ทาง YouTube ด้วยนะฮะแทนไทยฝากหน่อยครับฝากหน่อยฮะช่องทางการติดตามพวกคุณวงเทลครับ
ครับผม ครับผมก็ถ้าใคร ดูไลฟ์นี้แล้วรู้สึกว่าอยากคุยกับพวกเรานะครับ ก็คุยกับพวกเราได้เลยนะครับ ทุกโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter Instagram นะครับ
อืมอืม
ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ This is Tale นะครับผม
อืม
ติดกันหมดเลยนะครับ This is Tale Tale นะครับผม
อืมอืม This is Tale โอเค ลองไปตามมาได้นะฮะแล้วฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
อยากให้ทุกคนลองฟังกันดูนะฮะ Are you ready หรือขอแค่เธอบอกมานะ วันนี้ขอบคุณแทนไทยแล้วก็พลจันทร์มากๆ ถ้าเกิดมีโอกาสคงจะได้เจอกันที่สตูนะฮะ Mellow 97.5 นะครับ
ครับ
โควิดหายไปเดี๋ยวมาเยือนสตูอีก
หวังเป็นอย่างยิ่งครับผม
เดี๋ยวโควิดหายไปมาเยือนสตูพี่โด่งอีกนะครับ
ครับ
ได้เลยครับผมเป็นเกียรติมากครับผม
ได้ครับขอบคุณพี่โด่งมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ และนี่นะฮะคือวงเทลนะฮะแล้วก็ซิงเกิลใหม่ของพวกเขานะฮะขอแค่เธอบอกมาอยากให้ฟังกันหลายๆรอบ แล้วก็ทะลุทะลวงกันสักแบบ1 ล้านวิวเร็วๆก็แล้วกัน วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ